อย่าเอาใบตัดไม้แบบนี้นะครับ ใบวงเดือนสี่นิ้วนะ มาใส่กับหินเจียแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดจะตัดไม้ก็แนะนำให้ซื้อฐานแบบนี้นะครับ มาใส่นะ นี่นะ ตัวนี้ไม่สามารถปรับองศาได้นะ ปรับแค่สูงต่ำได้นะครับผม ก็จะมายึดกับตัวนี้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะแนะนำการปรับกินลึกนะครับของใบนะครับผม การปรับกินลึกของใบนะ แนะนำให้มันโผล่ออกมาหน่อยหนึ่งครับ อันนี้ยังถือว่าโผล่เยอะเกินไปนะครับผม ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้พอนะครับผม ไม่ต้องปรับกินลึกมากๆนะครับผม เวลาเราตัดชิ้นงานแบบที่บางๆนี้นะ ตัวนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับการตัดไม้ที่มีขนาดปรับได้นะ น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับผม ก็น่าจะสามารถตัดขาดได้นะครับผม แต่เขาไม่มีปรับองศามาให้นะ อันนี้ก็คือข้อเสียของเขานะ ตั้งไม่ได้ด้วยองศาก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าได้ฉากกับใบเลื่อยไหม ก็น่าจะได้อยู่หรอกมั้ง ตัดไม้อัดแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะเน้นองศาหรอกนะครับผม ก็ใช้งานได้พอสมควรนะครับผม ตัวนี้กับค่าตัวของเขาที่ถูกมากนะครับผม รายละเอียดสินค้าในตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายนะ ตามนั้น